สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันนี้กฎหมายกีฬากับอาจารย์ต๋องจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การจัดอันดับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับว่า ในเมื่อคะแนนเท่ากันเนี่ย แล้วเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะครับแหมแต่ว่าก่อนอื่นครับต้อง ก็แหม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับลิเวอร์พูลครับเมื่อคืนวานนะครับรับแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการ ชูถ้วยหล่อเลยนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ30 ปีเลยนะครับสำหรับลีกสูงสุดนะครับแต่ว่าก็ เมื่อคืนครับลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีไปนะครับก็แฟนแมนยูก็ เหมือนจะได้อานิสงส์กับผลการแข่งขันไปด้วยนะครับเพราะว่า เชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังแย่งพื้นที่ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกันอยู่นะครับถ้าใครทีมไหนได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับว่ากันว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมีรายรับจากฤดูกาลนั้นเนี่ยเป็นร้อยล้านปอนด์เลยนะครับถือว่าเอามาใช้จ่าย เป็นรายได้หลักของสโมสรได้เลยนะครับ คราวนี้ ตอนนี้ไปว่ากันด้วยเรื่องตารางคะแนนก่อนครับตารางคะแนนตอนนี้คือในเมื่อวานเนี่ย เชลซีเนี่ยแพ้ไปนะครับส่วนแมนยูก็ทำได้แค่เสมอนะครับเสมอไป 1-1 ก็ได้เพิ่มอีก1แต้มนะครับคราวนี้ตารางคะแนนเนี่ยอยู่ๆแมนยูก็ขึ้นมาเป็นที่3เฉยเลยนะครับมี63แต้มเท่ากับเชลซีนะครับส่วน อันดับที่5เนี่ยก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้3ทีมเนี้ยยังแย่ง พื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกกันอยู่นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะไปได้แค่4ทีมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า เราไปดู ในโซนตกชั้นกันบ้างครับโซนตกชั้นเนี่ยก็ยังเบียดบี้กันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีแอสตันวิลล่านะครับวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็บอร์นมัธนะครับที่กำลัง ลุ้นว่าทีมไหนเนี่ย จะตกชั้นไปสู่ ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งถ้าตกชั้นไปเนี่ยรายได้เนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ เรียกว่าสั่นคลอนเหมือนกันนะครับถ้าทีมไหนตกชั้นจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คราวนี้เรากลับไปที่ประเด็นของเราครับว่าถ้าเกิดคะแนนเท่ากันเนี่ย เขาจะใช้เกณฑ์อะไรในการจัดอันดับครับ อย่างแรกนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาจะดู ประตูได้เสียก่อนครับว่าทีมไหนเนี่ย บวกมากกว่ากันเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่เหนือกว่านะครับ ซึ่งแมนยูกับเลสเตอร์ตอนนี้ ประตูได้เสียนี่เท่ากันเลยนะครับส่วนในท้ายตารางเนี่ย ประตูได้เสียนี่ก็เรียกว่า เท่าๆกันเลยเหมือนกันนะครับเบียดบี้กันมาเลยอันดับแรกครับดูประตูได้เสียถ้าประตูได้เสียยังเท่ากันอยู่ก็ ไปดูประตูที่ยิงได้นะครับ หากประตูที่ยิงได้เนี่ยยังเท่ากันอีกเนี่ย คราวนี้เขาให้ไปดู ว่าผลการแข่งขันเนี่ยระหว่าง ทีมที่มี คะแนนเท่ากัน ประตูได้เสียเท่ากันแล้วก็ประตูได้เท่ากันเนี่ย ทีมไหนเนี่ยมีผลการแข่งขันที่เหนือกว่าในการพบกันเองนะครับหรือเรียกกันว่ากฎ head to head นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ทั้ง3ประการนี้มันยังเท่ากันอยู่อีกเนี่ย คราวนี้ก็จะมีการจัด pay off กันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยที่ผมจำได้แม่นเลยนะครับที่มีการใช้กฎประตูได้เสียเนี่ยมาตัดสินแชมป์นะครับตอนนั้นนี่ประมาณ10 ปีที่แล้วครับเป็นระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแย่งแชมป์กันตอนนั้นผมก็ไปนั่ง ชมอยู่กับเพื่อนรักนะครับเพื่อนรักนี่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องเชียร์แมนซิตี้นะครับตอนนั้นเนี่ย คู่แมนยูเนี่ยหมดเวลาไปแล้วนะครับและแมนยูก็ชนะนะครับซึ่งผลตอนนั้นเนี่ยแมนยูเป็นแชมป์นะครับ แต่ว่าที่สุดแล้วครับกุนอาเกโร่ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมายิงในโอ้โหเรียกว่าวินาทีสุดท้ายเลยนะครับผมนี่ช็อกไปเลยครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ปาดหน้าแมนยูคว้าแชมป์ไปเฉยเลยนะครับปีนั้นนี่เรียกว่า พลิกล็อกไม่ได้พลิกล็อกครับเรียกว่าแบบเป็นลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับสรุปครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาจะดู ประตูได้เสียก่อน อันดับที่2ก็ไปดูประตูได้แล้วก็ไปดู head to head และที่สุดแล้วก็ถ้ายังเท่ากันอีกก็ให้แข่งขัน play off นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ